สวัสดีครับ ผมนายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นะครับ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม วันนี้ก็อยากมาขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามนะครับ มาร่วมกันฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ เพื่อป้องกันความรุนแรงนะครับ ลดผลกระทบจากโรคโควิดนะครับ ป้องกันการเสียชีวิตนะครับ เรามาสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ร่วมกันนะครับ เราจะฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดนะครับ ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม
กำหนดการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เชิงรุก เขตพื้นที่เทศบาลเมืองมหาสารคาม ภาคเช้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ภาคบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ห้า พฤศจิกายน ภาคเช้าณวัดอภิสิทธิ์ ภาคบ่ายณวัดนาควิชัย เก้า พฤศจิกายน ภาคเช้าณวัดเครือวันสุทธาวาส ภาคบ่ายณศาลา เอส เอ็ม แอล ชุมชนศรีมหาสารคาม สิบเอ็ด พฤศจิกายน ภาคเช้าและบ่ายณวัดสามัคคี สิบสอง พฤศจิกายน ภาคเช้าณวัดธัญญาวาส ภาคบ่ายณศาลา เอส เอ็ม แอล ชุมชนธัญญาสี่ สิบห้า พฤศจิกายน ภาคเช้าณวัดท่าเสมาบ้านแมด ภาคบ่ายณศาลา เอส เอ็ม แอล ชุมชนสองเหนือและชุมชนสองใต้ สิบหก พฤศจิกายน ภาคเช้าณวัดอุทัยทิศ
ฉีดวัคซีนสู้โควิดด้วยกันนะครับ
เทศบาลเมืองมหาสารคามเปิดรับลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ คุณสมบัติ เป็นผู้ที่มีภูมิลำเนาในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม หรือย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ หรือผู้ที่เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหก หลักฐานการลงทะเบียน บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่าย ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน สมุดบัญชีธนาคารสำหรับผู้ประสงค์ขอรับเงินผ่านบัญชีธนาคาร สามารถยื่นลงทะเบียนได้ สอง ช่วงคือ ช่วงที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงที่ สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้พิการรายใหม่ สามารถยื่นลงทะเบียนได้ตลอดทั้งปี คุณสมบัติต้องมีสัญชาติไทย มีภูมิลำเนาในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม และบัตรประจำตัวผู้พิการ หลักฐาน บัตรประจำตัวคนพิการตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมสุขภาพชีวิตคนพิการ ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน สมุดบัญชีธนาคารสำหรับผู้ประสงค์ขอรับเงินผ่านบัญชีธนาคาร การลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์รายใหม่ สามารถยื่นลงทะเบียนได้ตลอดทั้งปี คุณสมบัติเป็นผู้ป่วยเอดส์ที่ได้รับการรับรอง และการวินิจฉัยจากสถานพยาบาลของรัฐ มีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ หรือถูกทิ้ง หรือขาดผู้อุปการะเลี้ยงดู หรือไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ และมีภูมิลำเนาในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม หลักฐาน บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน สมุดบัญชีธนาคารสำหรับผู้ประสงค์ขอรับเงินผ่านบัญชีธนาคาร ใบรับรองแพทย์ ขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยเอดส์ หนึ่ง ลงทะเบียนด้วยตัวเองที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองมหาสารคาม สอง กรณีไม่สามารถมาลงทะเบียนด้วยตัวเองได้ สามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอแทนได้ โดยนำบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบมาแสดงด้วย ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม โทร ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สอง ห้า ห้า เจ็ด สาม แปด ต่อ สามหนึ่งเจ็ด ในวันและเวลาราชการ เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดการประชุมประชาคมเลือกกรรมการชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ที่ศาลาการเปรียญวัดธัญญาวาส เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดการประชุมประชาคมเลือกกรรมการชุมชน โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล นายยุทธพงษ์อาจวงศา หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป รักษาราชการผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมร่วมการประชุม ตามที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองมหาสารคาม ดำเนินการประชุมประชาคมเลือกกรรมการชุมชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้ง สามสิบเอ็ด ชุมชน ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึง สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยภาคเช้าเป็นการรับสมัครและเลือกกรรมการชุมชนธัญญาหนึ่ง มีผลการนับคะแนนผู้สมัครกรรมการชุมชนธัญญาหนึ่งที่ได้คัดเลือกประกอบด้วย หนึ่ง นางณัฐจริยาอันสุริ สอง นายธราดลภูมิพักษ์ สาม นางรัศมีภูมิพักษ์ สี่ นางสุทิศพงษ์ดำรงศักดิ์ ห้า นางรัตน์น้อยตาเอก หก นางประกายนามแก้ว เจ็ด นางจงกลผลเสน แปด นายสมพงษ์วงศ์นคร เก้า นางสาวพรทิพย์ภูชัยแสง และภาคบ่ายเป็นการรับสมัครและเลือกกรรมการชุมชน ชุมชนธัญญาสอง มีผลการนับคะแนนผู้สมัครกรรมการชุมชนธัญญาสองที่ได้รับเลือกประกอบด้วย หนึ่ง นายสมิงกากแก้ว สอง นางจิราพันธ์มั่งคั่ง สาม นางลำเพยส่องศพ สี่ นางทองม้วนอาสาบาน ห้า นางจงกลวีระนรงค์ หก นางละไมมูลพงษ์ เจ็ด นางสุภากรมูลชาติ แปด นางสุวรรณีศรีสารคาม และ เก้า นางสิรินาถอ่อนมาก ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการจัดหาประโยชน์ในทรัพย์สินของเทศบาลเมืองมหาสารคาม ครั้งที่ เจ็ดทับสองห้าหกสี่ เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบ นาฬิกา ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการจัดหาประโยชน์ในทรัพย์สินของเทศบาลเมืองมหาสารคาม ครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางพิชพัฒน์ธีรศาสตรานนท์ รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เช่าทรัพย์สินของเทศบาลเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเข้าร่วมการประชุม เทศบาลเมืองมหาสารคามได้จัดประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการจัดหาประโยชน์ในทรัพย์สินของเทศบาลเมืองมหาสารคาม เพื่อรับทราบผลการต่ออายุการต่อสัญญาเช่า อาคารราชพัสดุ เลขที่ สามสี่หนึ่ง สามสี่หนึ่งทับหนึ่งถึงหนึ่งเจ็ด ถนนนครสวรรค์ และอาคารเลขที่ ห้าหก ถนนศรีราชวงศ์ สองคูหา จากเดิมสัญญาสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้สำนักงานธนารักษ์ได้อนุญาตให้เทศบาลต่ออายุไปอีก สาม ปี โดยเป็นไปตามเงื่อนไขที่สำนักงานธนารักษ์พื้นที่มหาสารคามได้กำหนด จากนั้นที่ประชุมได้พิจารณากำหนดหลักเกณฑ์การเช่า และการต่ออายุสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์ และเรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมพิจารณากำหนดหลักเกณฑ์การเช่า และการต่ออายุสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์ อาคารราชพัสดุ สองชั้น เลขที่ สามสี่หนึ่งทับหนึ่งถึงหนึ่งเจ็ด ถนนนครสวรรค์ และอาคารเลขที่ ห้าหก ถนนศรีราชวงศ์จำนวน สิบเก้า คูหา โดยมีค่าประโยชน์ตอบแทน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ค่าธรรมเนียมการโอน ห้าแสน บาท ต่อคูหาต่อครั้ง กรณีโอนให้บิดามารดา คู่สมรส บุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย คูหาละ สองหมื่น บาทต่อครั้ง กรณีให้เช่าช่วงเก็บเพิ่มอัตราร้อยละ ห้าสิบ ของค่าเช่าในระหว่างสัญญา และมีระยะเวลาให้เช่าได้ หนึ่ง ปี กับอีก หก เดือน ส่วนกำหนดอัตราค่าบริการโรงฆ่าสัตว์ กำหนดหลักเกณฑ์การเช่ารถสุขาเคลื่อนที่ และพิจารณากรณีอาคารพาณิชย์ สาม ชั้น เลขที่ สามเจ็ดสาม ถนนนครสวรรค์ ให้คงอัตราการกำหนดหลักเกณฑ์ตามสัญญาเช่าในอัตราเดิม เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดการประชุมประชาคมเลือกกรรมการชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ที่ศาลาการเปรียญวัดศรีสวัสดิ์ ชุมชนศรีสวัสดิ์ นายสิริชัยศิริไป รองปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมประชาคมเลือกกรรมการชุมชน โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่ง พร้อมด้วยนายยุทธพงศ์อาจวงศา หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมร่วมการประชุม ตามที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองมหาสารคาม ดำเนินการประชุมประชาคมเลือกกรรมการชุมชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ทั้ง สามสิบเอ็ด ชุมชน ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึง สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยภาคเช้าเป็นการรับสมัครและเลือกกรรมการชุมชน ชุมชนศรีสวัสดิ์หนึ่ง มีผลการนับคะแนนผู้สมัครกรรมการชุมชนศรีสวัสดิ์หนึ่งที่ได้รับคัดเลือกประกอบด้วย หนึ่ง นางกนกพรไตรล้ำ สอง นางรพีพันธ์บงศรีดา สาม นางสาวรัศมีอุดมดี สี่ นางมณีรัตน์ภูมิแกดำ ห้า นางสมบูรณ์วงแก้ว หก นางสาวณัชยานันท์ชัยสงเมือง เจ็ด นางภาวินีอุทัยแพน แปด นายวิโรจน์ดวงจันทิพย์ และ เก้า นางสาวณัชชาอันธพัฒน์และภาคบ่ายเป็นการรับสมัครและเลือกกรรมการชุมชน ชุมชนศรีสวัสดิ์สอง มีผลการนับคะแนนผู้สมัครกรรมการชุมชนศรีสวัสดิ์สอง ที่ได้รับเลือกประกอบด้วย หนึ่ง นางเดือนเพ็ญบุญเสริม สอง นางนาตยาธรรมมุรี สาม นายสุรศักดิ์ค้าขาย สี่ นางกุหลาบนนศรีไพร ห้า นายบุตรดีอมาตย์ศรี หก นางสาวเอมออนแก้วบุตรดา เจ็ด นายสมพรแดนขนบ แปด นางนฤมลอันคหาสและ เก้า นางสาวสินีนาถศรีโทโคต ทั้งนี้แกนนำชุมชนเป็นศูนย์กลางประสานการพัฒนาชุมชน ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเลือกกรรมการชุมชน และพัฒนาศักยภาพของผู้นำชุมชนในท้องถิ่นต่อไป ประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองมหาสารคามครั้งที่ สามทับสองห้าหกสี่ เพื่อพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เทศบาลเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองมหาสารคาม ครั้งที่ สามทับสองห้าหกสี่ โดยมีคณะกรรมการทำแผนพัฒนาเทศบาล รองนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล ตัวแทนประชาคมเมือง หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาลเข้าร่วมประชุมดังกล่าวด้วย ตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้พิจารณาให้ความเห็นชอบและอนุมัติให้เทศบาลประกาศใช้เทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเทศบาลเมืองมหาสารคามได้ประกาศใช้เป็นเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทศบาลเมืองมหาสารคามจึงได้จัดทำร่างแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นแผนการดำเนินงานควบคู่กับงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้เทศบาลเมืองมหาสารคามได้จัดทำร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เทศบาลเมืองมหาสารคามและแผนการดำเนินงานเทศบาลเมืองมหาสารคามประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลเมืองมหาสารคามซึ่งในขั้นตอนต่อไปจะต้องเสนอคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองมหาสารคามพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นและแผนการดำเนินงานดังกล่าวเพื่อเสนอต่อนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามพิจารณาอนุมัติและประกาศใช้ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงได้จัดประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองมหาสารคามเพื่อพิจารณา ปรับปรุงแก้ไขร่างเอกสารการดำเนินงานดังกล่าวซึ่งที่ประชุมมีมติแก้ไขเนื้อหาอาทิงบประมาณระยะเวลาดำเนินการเพื่อให้เหมาะสมโดยเมื่อแก้ไขเสร็จเรียบร้อยกองยุทธศาสตร์และงบประมาณจะได้เสนอร่างแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เทศบาลเมืองมหาสารคามต่อคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเพื่อพิจารณาเห็นชอบและเสนอต่อนายกเทศมนตรีพิจารณาลงนามอนุมัติตามห้วงระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดต่อไป ประกาศเทศบาลเมืองมหาสารคามเรื่องการดูแลรักษาที่ดินในกรรมสิทธิ์ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยเทศบาลเมืองมหาสารคามได้ทำการตรวจสอบความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามโดยพบว่ามีผู้ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินหรืออาคารได้มีการปล่อยปละละเลยให้ต้นไม้หรือวัชพืชขึ้นจนกระทั่งมีสภาพรกรุงรังหรือปล่อยปละละเลยให้มีการทิ้งสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยในที่ดินทำให้เกิดความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามอีกทั้งยังเป็นแหล่งมั่วสุมอันอาจก่อให้เกิดอาชญากรรมรวมถึงอาจเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคตลอดจนอาจจะเป็นชนวนให้เกิดเหตุเพลิงไหม้และเป็นที่อยู่ของสัตว์มีพิษได้ ซึ่งการกระทำดังกล่าวถือเป็นการฝ่าฝืนมาตรา แปด วงเล็บ สอง และมาตรา สามสิบสอง วงเล็บ สอง แห่งพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สี่สิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงขอให้ผู้ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินหรืออาคาร ซึ่งอยู่ในเขตความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองมหาสารคาม ดำเนินการแก้ไขปรับปรุง ขจัดความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยตัดแต่งกิ่งไม้ วัชพืช ที่มีสภาพรกรุงรัง และขจัดสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยในที่ดิน ให้แล้วเสร็จภายในกำหนด หกสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้หากไม่ดำเนินการหรือฝ่าฝืนตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปด วงเล็บ สอง และมาตรา สามสิบสอง วงเล็บ สอง ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน การดำเนินการเกี่ยวกับการขุดดินหรือถมดินนั้น ต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ซึ่งสามารถมายื่นขออนุญาตที่เทศบาลเมืองมหาสารคามได้เลยในกรณีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง การขุดดินลึกเกิน สาม เมตร หรือพื้นที่ปากบ่อเกินกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร และปากบ่อดินมีระยะห่างถึงเขตที่ดินข้างเคียงเกิน สอง เท่าของความลึก สอง การถมดินที่มีพื้นที่เกิน สองพัน ตารางเมตร จะต้องจัดให้มีการระบายน้ำอย่างเพียงพอ ที่จะไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น หรือเจ้าของที่ดินข้างเคียง ห้ามดำเนินการก่อนได้รับอนุญาตนะคะ แต่ถ้าเข้าข่ายทั้งสองกรณี เช่นในที่ส่วนตัว ถ้าขุดลึกน้อยกว่า สาม เมตร ไม่ต้องขออนุญาตค่ะ ขณะเดียวกันถ้าอยากขุดสระน้ำ ความกว้างของสระน้ำไม่ถึง สี่ ตารางเมตร นั่นหมายความว่าอาจจะกว้าง สอง เมตร ยาว สอง เมตร หรือกว้าง หนึ่ง เมตร ยาว สี่ เมตร แบบนี้ไม่ต้องขออนุญาตใคร สรุปง่ายๆ คือถ้าคุณขุดแล้วความลึกไม่ลึกกว่า สาม เมตร ไม่กว้างกว่า สี่ ตารางเมตร ไม่ต้องขออนุญาตใคร ก็สามารถกระทำได้เลยค่ะ เอกสารในการยื่นขออนุญาต แผนผังบริเวณที่ประสงค์จะทำการถมจำนวน สอง ชุด แผนผังแสดงเขตที่ดินและที่ดินบริเวณใกล้เคียงจำนวน สอง ชุด วิธีการถมดินและการระบายน้ำจำนวน สอง ชุด ระยะเวลาการถมดิน ชื่อผู้ควบคุมผู้ทำรายการคำนวณพร้อมเอกสารใบอนุญาต ชื่อและที่อยู่ของผู้แจ้งการถมดิน ภาระผูกพันต่างๆที่บุคคลอื่นมีส่วนได้เสียเกี่ยวกับที่ดินที่จะทำการถมดิน เอกสารเจ้าของที่ดิน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาโฉนดที่ดิน กรณีไม่ใช่เจ้าของที่ดิน ให้มีหนังสือยินยอมหรือมอบอำนาจ ทั้งนี้ถ้าเอกสารครบถ้วนจะได้พิจารณาการอนุญาตภายใน เจ็ด วันค่ะ อัตราค่าธรรมเนียมการขออนุญาตขุดดินถมดิน ใบรับแจ้งการขุดดินหรือถมดินฉบับละ ห้าร้อย บาท ค่าธรรมเนียมการขออนุญาตเรื่องละ ยี่สิบ บาท หากไม่แจ้งเจ้าพนักงานก่อนทำการขุดดินถมดิน ตามเงื่อนไขที่กล่าวมาแล้วนั้น มีโทษตามกฎหมาย พระราชบัญญัติการขุดดินและการถมดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ระวางโทษจำคุก หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักช่างเทศบาลเมืองมหาสารคาม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สอง ห้า ห้า เจ็ด สาม แปด ต่อ หนึ่งสามแปด